สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตมีนปิงก่อนถึงวันงานแฟนมีต ในวันที่ผ่านมาได้เปิดให้มีการกดบัตรงานแฟนมีตไปแล้วนั้น ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่กดบัตรได้ด้วยนะคะ และสองหนุ่มมีนปิงก็ได้ออกมาอ้อน เอฟ ซี อยากเจอทุกคนมาก แล้ว เอฟ ซี ก็อยากเจอพวกหนูมากเช่นกันค่ะ กดบัตรต่อสิคะ รออะไร ยิ่งเห็นภาพโปรโมทแบบพรีเวดดิ้งหวานๆนั้น จะอดใจยังไงไหว ไปชมและให้กำลังใจน้องๆกันค่ะ
ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่นะครับ ทุกคนอย่าช้านะครับผมเพราะบัตรใกล้จะหมดแล้วนะครับผมใครที่อยากมาดูพวกเราสองคนนะครับ
ครับผม อยากเจอทุกคนนะครับมากันเยอะๆนะครับ
ครับผม
เจอครับ
เจอกันครับ
และนิชาก็ได้แผลก่อนวันเกิดแบบจุกๆไปเลย ส่วนน้องปิงก็ไม่ต่าง เรียนไปเก็บแผลไป เรียนจบก็คงลายไปทั้งตัว จะแข่งกันมีแผลแบบนี้ไม่ได้นะ แอเรียใจไม่ดีกันยกด้อมแล้ว และมิชามก็ออกมาสรุปสาเหตุทั้งหมด สรุปก็คือนิชารีบไปหาน้องเพื่อซ้อมงานมีตด้วยกันนั่นเอง ไม่ได้ไปอ้อนน้องนะ แอเรียอย่าเข้าใจผิด และที่นั่งเบียดกันเพราะที่มันแคบ ไม่ได้ขิงเลยจริงๆ ต้องขอบคุณภาพเบื้องหลังจากเอ็มชอยหวานกันไม่ไหวจริงๆ แอเรียฮบจนเหยินไปหมดแล้ว นี่ขนาดซ้อมยังหวานกันขนาดนี้ วันจริงจะหวานขนาดไหนกัน ต้องไปดูแล้วค่ะ